การเดินทางสักการะพระบรมศพ กรมรางเช็คสถานี MRT สนามไชยพร้อมรองรับประชาชน ในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ขึ้นไปประชาชนจากทั่วประเทศจะมีโอกาสเข้าสักการะพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระราชวังดุสิตในพระบรมมหาราชวังและนี่คือสิ่งที่ทุกคนอาจพลาด กรมรางได้เตรียมพร้อมสถานี MRT สนามไชยให้บริการประชาชนที่เดินทางมาเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างสะดวกและรวดเร็ว แต่ทำไมสถานี MRT สนามไชยถึงสำคัญ สถานีนี้เป็นจุดเด่นที่อยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุดประชาชนสามารถใช้ทางออก1พิพิธภัณฑ์สยาม และเดินไปขึ้นรถ shuttle bus ฟรีของขสมก.เพื่อเดินทางไปยังสนามหลวงอย่างสะดวก โดยมีการบริการทุก 10 นาทีหรือปรับตามจำนวนผู้โดยสาร จุดถูกใจ กรมรางได้ประสานกับผู้ให้บริการระบบรถไฟฟ้าทุกเส้นทางเพื่อเพิ่มความถี่ในการให้บริการหากผู้โดยสารหนาแน่น มีการเพิ่มป้ายแนะนำเส้นทางที่ชัดเจนไปยังทางออกที่มีรถ shuttle bus รองรับ เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เพื่อจำหน่ายบัตรเหรียญโดยสารและเพิ่มเครื่องแท็บเล็ตสำหรับการสแกน QR Code มีการจัดลำดับการเข้าใช้บริการของผู้โดยสาร Group Release เพื่อควบคุมปริมาณผู้ใช้บริการ คำถามที่น่าสนใจ การเพิ่มความถี่ของรถไฟฟ้าและรถ shuttle bus จะช่วยลดความแออัดในช่วงเวลาที่มีประชาชนใช้บริการหนาแน่นได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ การเพิ่มเติมเครื่องแท็บเล็ตสำหรับการสแกน QR Code จะช่วยเร่งกระบวนการซื้อบัตรเหรียญโดยสารได้หรือไม่ เส้นทาง shuttle bus ฟรี M1 รถไฟฟ้าสถานีท่าพระ ทางออก 1 สนามหลวง M2 รถไฟฟ้าสถานีสนามไชย ทางออก 1 สนามหลวง M3 รถไฟฟ้าสถานีสามยอด ทางออก 3 สนามหลวง M4 รถไฟฟ้าสถานีสยาม ทางออก 6 สนามหลวง M5 รถไฟฟ้าสถานีวงเวียนใหญ่ ทางออก 1 สนามหลวง M7 อนุสาวรีย์ชัย ฝั่งพญาไท สนามหลวง M8 สถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์บริเวณประตู 10 สนามหลวง M10 สถานีกรุงเทพ หัวลำโพง สนามหลวง สำหรับรถไฟทางไกล กรมรางได้ลงพื้นที่สถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ตรวจความพร้อมโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ได้พ่วงตู้เพิ่ม 1-2 ตู้ไปกับขบวนรถปกติและพิจารณาพ่วงตู้เพิ่มเติมในขบวนที่มีประชาชนหนาแน่นประชาชนสามารถเชื่อมต่อรถ shuttle bus ฟรีได้ทั้งที่สถานีกรุงเทพ หัวลำโพง และสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์นอกจากนี้รฟท.ยังให้บริการที่จอดรถฟรีที่สถานีกรุงเทพ หัวลำโพง และสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เป็นต้นไป สรุป กรมรางได้เตรียมพร้อมสถานี MRT สนามไชยรวมถึงระบบขนส่งสาธารณะต่างๆเพื่อรองรับประชาชนที่เดินทางมาเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยการเตรียมการที่ละเอียดและครบครันของกรมรางจะช่วยให้ประชาชนมีประสบการณ์การเดินทางที่ราบรื่นและปลอดภัย